ตอนนี้เปิดถังนะครับ เปิดถัง ตั้งแต่เช้านะครับ แต่ถังเย็นก่อนที่จะขนก้อนเห็ดออกจาก ตู้นะครับ ผมจะกองไว้ที่ จัดเรียงสำหรับการตรวจเชื้อบ่มเชื้อนะครับ ใช้เวลานึ่ง 20 ชั่วโมงกว่าๆ เพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนนะครับถ้าหน้าแล้งก็ 15 ชั่วโมง ยังร้อนอยู่เลยครับ รอให้เย็นก่อน แล้วก็จะขนไปไว้ ตรงที่เราเตรียมพื้นที่ไว้แล้วนะครับ ผ้าไว้เรียบร้อย เราต้องรอให้เย็นก่อน